น้องจ้อยต้องเลือกแล้ว ระหว่างนี้ก็พอแก้ว
วางขุดดินกับเจาะคาน
ระหว่างขุดดินกับเจาะคานน้องจ้อยจะเลือกอันใด
เอาไปถอ
เอาวัดสองเจาะพร้อม
เอาพ่อ
เอ่อ
ทับตัวจ้องด้วยคานน่ะทับเนอะทับคานเลย
นี่นะ แห้ง
คือว่าสามนี่แล้วไว้เรียบร้อยเนาะ
เห็นไหม
ข้างนอกข้างในห้องนอกห้องน้ำห้องครัวพี่น้องเอ้ยสำเร็จไปแล้วอ่านะนะเนาะเห็นภาพขึ้นมาเฮ้ยภาพรถกับพี่น้องเอ้ยลุยเป็นลุยพี่น้องเนาะห้องบ่ได้ล้างเลยบ่ได้พอฮอดน้ำพี่น้องเอ้ยตั้งแต่ปิดยามฝนมาพี่น้องเนาะเข้ายามหนาวนี่บ่ได้ถือฮอดน้ำรถก็ยามมันหนาวพี่น้องเอ้ยเนาะยามรถหนาวเบิ่งปุ๊ <laughs> เอาบ่ได้ล้างเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ <coughs> มีแต่ขี่อย่างเดียวพี่น้องเอ้ยเนาะเอ้ยเอา <coughs> กราบทักทายสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสบายดีป้าลุงแล้วก็ เอฟ ซี กันเบิดสุผู้สุคนเบิดสุหม่องสุบ่อนว่าสิอยู่ฝั่งลาวฝั่งไทยแล้วก็อยู่ทางต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube น้องผัดไซ Channel อีกแล้วพี่น้องเนาะโดยพี่น้องเอ้ยมาพบมาพ้อกันตอนนี้ก็อยู่ทางพี่คือเก่าพี่น้องทางบ้านทางเรือนของอ่าสามหนุ่มสี่หนุ่มบ้านน้องจ้อยน้องหลาน้องไม้น้องดาวพี่น้องเนาะโดยพี่น้องเอ้ยพบพ้อกันยามเช้าๆมื้อนี้ก็เนาะโอ้ยหนาวพี่น้องเอ้ย <coughs> ก็บ่เช้าปานใดดอกตอนนี้ก็สิบเอ็ดโมงปลายสิบสองโมงย่างแหละพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ามาก็สวยแน่เพราะว่าช่วงนี้มันยามหนาวพี่น้องเนาะคร้านลุกฮอดแต่บ่อนนอนพี่น้องเอ้ยเอ่อ <coughs> ก็มีอย่างช่วงมันลมแรงพี่น้องเนาะตอนเช้านี่หนึ่งลมสองหนาวพี่น้องเอ้ยเนาะอันนี้บ่ขี่รถจักรอันขี่ไวก็บ่ได้อีกพี่น้องเนาะต้องได้ค่อยขี่มาเพื่อสิฮอดพี่น้องเอ้ยเอ่อก็บ่แม่นว่าใกล้ปานใดแล้วก็บ่ได้ไกลปานใดพี่น้องเนาะอ่าซาวกว่าหลักเนาะพี่น้องเนาะแต่บ้านน้องประไสมาซาวสามสิบนี่แหละพี่น้องเอ้ยอ่ คอยขี่มาพี่น้องเนาะ <coughs> ฮอดซ่าดีกว่าบ่ฮอดเพิ่นว่าเนาะ อ่าจังให้ลมพัดตกข้างทางเพิ่นสิ มาบ่ฮอดแบบนั้นพี่น้องเนาะ มาพี่น้องวันนี้เดี๋ยวพาพี่น้องเขาเบิ่งชมทางอ่าน้องจ้อยเพิ่นเฮ็ดเวียกก่อนพี่น้องเนาะ อ่าอัปเดตเทื่อน้องจ้อยก่อนพี่น้องเอ้ย เพราะว่า วานนี้ เอฟ ซี ว่าจักน้องผัดไชจมยังบ่ตอนเปิดคลิปเนาะ อ่าลมแฮงพี่น้องเนาะวานนี้บ่ได้ยินเลยเพิ่นว่าเนาะ จังใดก็ต้อง ขอโทษขออภัยหลายเด้อนำ เอฟ ซี นำผู้ใหญ่ใจดีทุกคนเนาะที่ว่า อ่าน้องผัดไชคือว่าไปลี่เปิดวอนทีนบ่ล่มว่าเนาะ อ่าวานนี้พอดีน้องผัดไชมาเพิ่นไปเปิดอยู่ในหัวคันไดเฮือนน้องไม้พี่น้องเนาะ อ่าลมเพิ่นแฮงอีหลีวานเนี่ยพี่น้องเอ้ย เว้าได้ก็มาโลดลมเนาะไปๆพี่น้องวันนี้เว้าหลายไม่ใช่หาก ไปย่างไปนำพี่น้องเนาะ ออกมาแดดแล้วคือว่าสิอุ่นๆได้พี่น้องเอ้ย ออกมาแดด กลางคืนเองบ่ได้เลยพี่น้องเนาะ น้องผัดไชขับรถไปอ่า ไปส่งน้องสาวเนาะเพิ่นเลิกเวียก ดึกช่วงนี้เนาะ อ่าเวียกหนักอยู่พี่น้องเอ้ย จนสั่นไปแล้วพี่น้องเนาะแต่ละมื้อนี่ ช่วง แปดเก้าโมงนี่ป๊าดโธ่ แฮ่งอันหนาวพี่น้องเอ้ย สิบปลายองศาเมื่อคืนนี้ เมื่อคืนนี้ตอนอ่าน้องผัดไชสินอนน้องไซเบิ่งหมู่เบิ่งอ่า ช่วงประมาณสิบโมงนี่แหละพี่น้องเนาะ สิบเอ็ด สิบสององศานี่แหละพี่น้องเอ้ยป๊าดโธ่ว่าขนาดช่วงสิบโมงเด้หาว่า ยังหนาวปะโธ่ อ่า ในช่วงเช้าๆนี่ป๊ายังบ่อยากเว้าเลยพี่น้องเนาะ อ่าเป็นจั่งใดทางฝั่งไทยเราเด้พี่น้องหนาวคือกันอยู่บ่เนาะ ไปอันนี้ ขึ้นมาเบิ่งทางนี้พี่น้องเนาะ <coughs> เงินน้องจ้อยพี่น้องเอ้ย โอ้ จับขึ้นลมสั่งกันบุมบุมบุมบับอยู่เฮ็ดหยังพี่น้องเนาะ <coughs> โอ้ย ขุดเฮ็ดหยังไอ้น้องจ้อย
ฮะ
ขุดเฮ็ดหยังอันนี้
นี่นะ
แหม
หาหนู
ทอฮานูเออฮานู
หาหนู โอ้อาสบายดีเด้อ
โดยสวัสดี
แกนำ อืม ได้จักโตแล้วซะ
ยังแล้ว
อ่ายังบ่ได้จักโตอยู่
มันมองเขา
ยังว่าอยู่
อ่า
มันหมดเขาไปได้อยู่
<coughs> มันเข้าไปใน อ่าต้องต้องได้เจาะอันบ่แบบนี้
เจาะเลย
โอ้ ต้องได้เจาะผาเนาะ
ก็เอาจะได้
เอ่อ
นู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 เธอกลับ
หนูเทิกบ่อ๋อโตส่ำได้กี่นี่เห็นเห็นโตมันอยู่บ่
เห็นเห็นทางมัน
เห็นแต่หางหางส่ำได้หางฮะ ป๋อที่โทแม่นอยู่บ่อนหูน่ะ มันบ่แม่นนั่น น่ะบ่
เข็ม
เออจะว่าหางแขแล้วบ่จัก มาแต่ว่าหนู
นี่
รถไม่ได้
บ่แม่นเนาะขุดอะไรบ่สิใส่ท่อบ่
เนย
อืม ใส่ท่อห้องน้ำพี่น้องเอ้ย ส้วม
ส้วมถ่าย
อืม เห็นแล้วว่ามีคนมาทดลองใส่เลยซะดอก <laughs> อ่ายันว่าเนาะ
เดี๋ยวเราจอดทดลองเลย
เออ ขนาดดึกๆมาพอดาบ่มีบ่อนเข้าย่านไปป่ากะย่านเราลงมาคุมนี่
ง่วยง่วยอยู่เทิงเลย
ฮะ
ง่วยอยู่เทิงเลย
<laughs> เอาไม้กาดเลยเนาะ <laughs> ไม้กาดเทศเลย <laughs> อืม <coughs>
ขี้งัวขี้ควายยังกินเนาะ
เออ
พอพี่อ่ะ
<laughs>
พี่
ประเทศยังอยู่กับน้องดาวนะพาอยู่นะ
ปั่นมัน
ปั่นมัน
พันมัน
เราปั่นมัน
อืม
เครื่องปั่นเครื่องปั่นเป็นเงียบ
ปั่นมือบ่
ปั่นนี่นะเครื่องเราเครื่องน้อย
บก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 เนาะ
เครื่องน้อยบ่ใส่น้ำมันใส่แห้ง
เออ ขุดแล้วก็ ใส่ท่อตั้งส้วมเลยบ่เนี่ยพ่อแก้ว
หน่อย
อ๋อ
เนี่ยคือ
อ๋อ
ไปคืนมาตอนไหน
ไหน
ฮะ
เห็นแล้ว
สาบแล้วเบิดแล้วบ่สาบนั่นน้องย่อย
แล้ว
แล้วแต่บ้านนี่
แล้วมานี่นะ
เออแต่ว่าแต่บ้าน
โอเคบ่
โอเค
ฮะ
จอลงเลย
คุณจอตัวไหน
จอของคันแล้วจอของใน
ฉีกมือเขาใช่ใช่
เสียมือ
อืม
เราเข้าใจว่าเสียมือ
อืม
เนี่ย เสียมกุดและเสียมือเนาะ
เออ
เสียมือ
เสียมเสียมมันนี่ใส่หยังซั่นนี่ เสียมหยังอันนี้
จก
เสียจบ
เออ
เห็นจบอย่างเดียว
แต่เจ้าบ่ได้ใส่มือบ่ซะตัวนี้
บ่
ว่า
เออ
จบอย่างเดียว
เว้าซะงง เสียมมืออันนี้มันสิเป็นเสียมตีนแล้วตัวนี้เนาะ
เสียจบก่อน จบจบอย่างเดียวหมด
อืม
เสียมือตัวนี้
เออเราเห็น บ่ได้นะเอาฉีบ ฉีบมือ
แล้วแล้วบ่สะเฮือนน้องหลาพ่อแก้ว
อะไร
ยังเออยังบ่ทันได้เฮ็ดฮอกได
มันบ่เรียก มีคนว่าสิมาเฮ็ดที่นี่ คนงานบ่มา เพิ่นยังพักผ่อนอยู่
อืม แต่ว่าเข้าบ้านแล้วเบิดแล้ว
แล้วแหละ
โอ้
คุณได้บ่
โอ้สวาด วางท่อ
เลิกคนได้ดิ
สอดท่อเขาได้
อืม
คุณเลยเนาะ
ไม่มีเลย สอดท่อ
อ่าทางใดน้องล่ะ
อะ
สบายดีเด้อ
สบายดี
อ่าทางใด
มาไปเที่ยว
คือเห็นอยู่เฮือนน้องได้ยินเสียงน้องเฮือนน้องดาวบ่ทีนี้
อ่ะ
ไปยังอะนะ
ทำมันซอยเพิ่น
อืม
นั่งอีกนะเพิ่น คุณเลิกมาได้นี่นะบ่
อืม
อือ หือ บ่ธรรมดาเด้อเด้อ เลิกอยู่เด้อ อืม
กลางคืนพัดลมกลางเว้นพัดลม
อืม
คือมันเย็น
กลางคืนกลางคืนคืนพัดร้อนกลางเว้นพัดหนาว
แม่นบ่แม่นบ่กลางคืนทอน
ก็
อืม
ตุ่มผ้า
ฮ้อนแล้วเพิ่นนั่น แต่วันนั้นนอนอยู่ในห้องหรือก็พิงไฟพร้อมบ่จัก
ดูใช้จังโตเชื่อจะละเชื่อจังดาว
สอง
<laughs> จากฉันถึงลายโตแท้
สัตว์
สองโต
สี่โตห้าโตโอ้ เดี๋ยวพ่อโตใหญ่อะไรอยู่ดิ
คนจ่อยคนจ่อยจะเสียละลาเนาะ
เออ คันเจ้าอยากใหญ่พุ่นน่ะ คันเจ้าจ้อยจะต้องใส่เสื้อตัวใหญ่
หลายๆโตเนาะ
ๆหนาวเด้
สีดำสีฟ้าก็มีสีแดงก็มี
ขับรถแฮ่งหนาวขับรถ ขบสี
บ่บ่เวียงมาถ้าบ่
ผมสีเนาะ
อ่า
เวียงมาบ่ได้นี่เนาะ
ฮะ
บ่เวียงจะมาบ่ได้เนาะหนาว
เราบ่ได้มาบ่มื้อนี้
บ่เวียงมา
อ๋อ
คาเวียกบ่
ไป
บ่เวียง
จังหวะ
อย่า
บ่ได้บ่ได้แชตถามจำเขามั้ย
ไปคาเวียกเยอะเป็น ก็ไปเฮ็ดบุญแจกบ่
โอ้
บุญแจก ที่ พักเรื่องพัก อยากมีเวียกแล้วมันเขาเขาก็ต้มเด้
อืม ไผผักเจ้าบ่คือว่าลาว
เวียง
เออ คัน
เขาเขาก็ต้ม
อืม
เอาเลยคนไหนอยู่ว่า
เจาะด้วยเจาะกันเจาะเข้ากัน
เจาะเจาะ เจาะปะ
งานนี้
หมอกน้องจ้อย
อ่า
น้องจ้อยเละเลยผม
อุ้ย
เละเลย
น้องหลาก็นั่งดูเลย
ทนไม่ไหว มือ
ทนไม่ไหวเลย นั่งก่อน
คุณคุณลงลงลงเลิกกับซับคาน เจาะคาน
<coughs>
โอ้
เอาตัวไหน
อืม
เจาะคาน
เจาะคานกับ
ขุดลง
สร้างหักเมาเรามาเบิ่งสร้างหักเมา
ขุดเห็นวิดคานเอาเห็นเนาะ
โอ้ยแข่งกันเลยมา
อืม น้องจ้อยต้องเลือกแล้ว ระหว่างนี้กับพ่อแก้ว
วางขุดดินกับเจาะคาน
ระหว่างขุดดิน กับเจาะคานน้องจ้อยจะเลือกอันใด
เอาไปถอ
เอาวัดสอง เจาะพร้อม
เอาพ่อ
เออ
ทับตัวจ้องด้วยคานนะทับเนอะทับคานเนอะ
นี่นะ
อืม
โอ้อ่อนเนาะเจาะคานกันเนาะ เอาสอนกระเทกเอาเจ้าไวเนาะ
เออ
เจาะตรงตกเนาะ
กาเล็กจะแรงนี่นะกาห้องกระสอบปูนได้
อืม
อะไรเลย
ก็กระสอบปูนนี่
เอ้ย
อ่า ขนาดซับตีนคนนี่บาทเดียวเนาะ
ภูเขาครับ
อ่า
โอ้โหนะ
หมอบ่หับยิบ
บ่ทำยิบและรุ่นนี้เปิดเบิร์ดก็มัน
อืม
เฮ็ดไปเจาะเจาะนั่นสมมุติเจาะ เจาะหูหูหูไฟเตาเด้
อืม
เจาะหูไฟเตา แปลว่า แปลดังไฟ รอด ก็เฮ็ดอยู่แล้วว่าเตา เตาอบ
เคยบ่น้องจ้อย
จุดถ่านได้จุดถ่านได้ตะกี้เนาะ
เฮ้ย
อืม
เรื่องนี้ผ่านมาเบิดแล้วนะ
เห็นบ่
แม่น
ผ่านแบบมันเห็นนั่นเขาเห็นแล้วก็ผ่านมาซื่อติ แบบนั้นบ่
เฮ็ด
ฮะ
เฮ็ด
เห็นกับมือคือว่าผ่านมาแล้วล่ะ
เฮ็ดกับมือก็เฮ็ดผ่านก็ผ่าน
เออ เห็นว่าผ่านมาเบิดแล้วว่ะ แถวทางกันมานี่เขาเฮ็ดทานก็ผ่านมาเบิดว่ะ
บ่ได้แวะหาเนาะ
เออ
ต้องผ่านเลย
ผ่านมาเลย อืม
ขุดทางไหนบ่เนี่ยนี่
เออ รถเวียงบ่
คือบ่เขา ฮะ
ว่ารถเวียงบ่เขาดัง
แม่นเลย
อืม
เฮ้อ
<laughs>
เฮ้อ อ่านอ่าน
อ่า รถบ่าวเวียง
ได้ชิม่วนเพิ่นเนาะ
เออรถ
เออได้เห็นแล้ว
รถบ่าวเวียงก็แท้อันนี้เนาะ
เออแท้นั่น
อืม อีกบ่โดนข่อยว่า
ตำรวจคุกเนาะ
อืม หมอตำรวจขุดก็ยมบาลนำแบบนี้ ใจเพิ่นก็เอิ้นชื่อแล้วจักหน่อยก็
อืม
<laughs>
แน่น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 
อืม ยมบาลมักก็จะได้เพิ่นว่าแบบนี้เพิ่นบ่มักบ่ได้ยมบาลเนาะเพิ่นมักคนดีเพิ่นยมบาลเนาะ
อืม
คนดีแล้วไปไวเด้พี่น้องเอ้ยคนดี
บ่ บ่ไปไวนะ
ฮะ
บ่ไปไวคนดีนะ
เห็นบ่ สลายเห็นคนดีนี่มักไปไว <laughs> อันคนชั่วนี่คือว่าอยู่ดนแต่แต่คนชั่วนี่ <coughs>
บ่ได้ไปทักทาย เถือทองบ่
เอ๊ะ
บ่ได้ไปทักทายเถือทองบ้านแม่จอนบ่
เพิ่นยังบ่ทันมาเลยบ่
ยังนะ
มื้อใดเพิ่นมานี่
อย่างวันคาน
วันคาน
วันคานวันพุธวันพุธนี่จัก
อ๋อมื้ออื่นเนาะมื้ออื่นมื้อฮื้อ
พูดทางไหนเหรอ
จอทุนแล้วเราออกมากัน
มาพูด
อืม
จอเสิงเสิงลูกแก้วเด้อ เสิงแก้วที่
ตีนี้เนี่ยตัวนี้บ่
ตัว
ตัวกลาง
ตัวนี้
ตัวกลางเหรอว้าว
เนาะตัวตัวสุดท้ายทางนี้
ถ่ายเนาะ
เออ
ถ่ายบ่
คุณคุณโจจงมาเลย เอาฟลุงออกมาเลย
อืม เฮ้ยเข้าไปในบัดนี้เนาะหนาว
เอาไหม
อืม
การลูกพี่
โอ้ย
ทางไหน จับ เฮ้ย
นะหนักเนาะพาเขาเอามาข้างในเลย
เฮ้ย
โอ้ย
เดี๋ยวไว้ลูกพี่
ไง ผมจะเปลี่ยนน้ำใส่แล้วนะ
ทางไหน นี่เอาตัวนี้
อ่
เท
น้ำมัน
า
ใส่น้ำแข็ง
มาแล้วนะ
เทใส่จากกระเทียมตัวนี้โอเค
อ๋อ
นี่ตัวนี้ลูกพี่
คุณนางโหดเลย การ
เพิ่นสาบแล้วเบิดแล้วพี่น้องเนาะเด้
อ๋อ
สาบ
นี่เชิงว่าแก้วตัวนี้
ภายในแล้วแล้วพี่น้องเอ้ย
สายรุ่นครับ
นี่นางโหดกระโดด
นอนใช่ป่ะฮะ
แม่ดิ
นอนแล้ว นอนแล้วป่ะ มันดีป่ะ
เอานั่นแหละ
มันดีป่ะ
อืม
มากระจกบอก
นะ คุณไป เฮ้ย
อะไรยอม
น้องจ้อยที่สาบเองพานี่บ่น้องจ้อย สีมือเจ้าตี้ตัวนี้ ฮะ สีมือเจ้าเองบ่นี่
ตีปูน
มือค่อยตีปูดนี่เป็น
เอ
มือค่อย
อ
ตีปูนมันหลังเลยเหรอ
เออ อย่างนั้นซีมือเราเอง
เนี่ย
สามนี่แล้วอย่างนั้นซีมือเราเอง
มันจอดว่าเห็นแล้ว
ตัวไหน
นี่แล้ว
โอ้ยไฟจะ
อ่า คือเราน้องจ้อยทำเอง
มือ มือ เดี๋ยวเสือไว้ก่อน
เฮ้ย หอน้องแดงเห็นยังเด้นี่เนาะ
น้องแดง
แดง แดง
เอาได้ปะ น้องแดงนะจะเห็นยังพอน้องแดง
อ่า
สกลงเขามียังแต่งให้เขาอยู่
พอน้องแดง บ้านไม่จอน
หืม ฮะ
พวกพวกพวกพอจอนไม่จอนมาเลย พอน้องแดงจอน
พอน้องแดงแม่นบ่เลย พวกแม่จอนบ่ แม่น
แม่น
โอ้ยพวกแม่จอนมาลี่อยู่พี่อันนี้เนาะ โอ้ยพี่น้องเนาะ
เสียตีเลย
ตามตัวหาเพิ่งเจอ
เออ ตามตัวแต่โดน ฮักกะฮู้ได้นี่เนาะ ป้า
ฮะ ยังจ่อยพอน้องแดง
น้องหนูแดง
อืม
น้องหนูแดงนะตัวนี้
ฮะ
น้องหนูแดงหนูแดงละล่ะ
เออ
หนูตัวนี้
โอ้น้องหนูแดง
เออแม่นพ่อน้องพ่อแม่นพ่อน้องแดงก็ละเนาะมีหนูนำ
หนู หนู
เออ
โอ้น้องหนูแดง
ก็ได้พ่อน้องแดงสิหรอ
เอาจ้ะ
พ่อน้องแดงเราไปอยู่ สุคติแล้ว
อ่า เราไปเกิดเกิดดีสุขๆแล้วเนาะ
โอ้โหปวดมาเลย
จำดิ
อืม
โอ้
หวมน้ำไปเลยบ่มัน อืม
แห้งอยู่วะน่ะ ฮัลโหล แฮมเบอร์เกอร์ ข้าวนี่นะ
อืม
เฮ้ยโหดลงบ่นั่น
ยังก่อน
ร้ายโหดนี่
บอกมา
โหด
ไปซื้อดอก
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ย
โอ้ยเอาแล้วไม่ใช่ตามเลย
ทำกันอีกโอ้ย
แล้ว
หัวใจยังเดี๋ยวนี้
เออ
เราเนี่ย
เข้ามาทางในพอจะมืดแน่พี่น้องเนาะ เออ ห้องน้ำ
แห้ง
คือว่าสามนี่แล้วว่าเรียบร้อยเนาะ
เพราะว่าแข็งเลยตัวนี้
ข้างนอกข้างในห้องนอกห้องน้ำห้องครัวพี่น้องเอ้ย สำเร็จหมดแล้ว อ่า
หาอยู่ไป
อืม
หาอยู่
ได้จะว่าตัวฮักกันแล้วมื้อเช้านี่ตัวใด
นั่นเอาเลย
ตัวนี้ฮะ
เออ
ฮักกันแล้วบ่นี่
เออ
เออ
นี่แล้วแล้วไปทางไหน อันนี้แล้วแต่ว่านี่เลย
อืม โอ้แล้วแต่ว่านตัวนี้
เออนี่สวัสดีครับ
อ่า ขั้นตอนต่อไปบัดนี้เนาะ
เทพื้น
มือแรง เนาะมือแรงเทพื้นเนาะ
โดย เอาดินเอาดินเข่าเลยเอาใช้
ตับก้อนบ่
เอ้บ่ยากเนาะ ผสมยังไงกันทื่นหมดเลย
อืม
รับลงลาง ทูทูทูแล้วก็แล้วแล้วลงลาง
ฮะ
อืม
จับเจ้าทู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 เทพื้นแล้วเลย
โอ
เอาพี่น้องไงเนาะ
้ ชีวิตคือชอบพูด
อืม
ของนี่สามรอบสอง
ห้องน้ำนี่บ่
แม่นสองหรือสามละ
เออ
ดูดิ
ห้องน้ำได้จ้ะ
เอาว่าสอง
สอง
สองสอง
เจ็ดโถเอ๊ะ
เออ
พอว่าปูน
ฮะ
เจ็ดสองพออยู่ที่
ว้าวคุณแค่ นี่เอาสิคุณเยอะ
เอาพี่น้องเนาะโอ้ย คลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนพี่น้องเนาะน้องปัจจัยก็ อ่าอัปเดตเทือนน้องจ้อยให้เบิ่งตอนช่วงเช้าเนาะเพื่อเพิ่น เพิ่นสาบนี่สำเร็จแล้วเบิดแล้วพี่น้องเนาะสาบนี่เนาะอ่า แล้วเบิ่งตอนต่อไปบัดนี้พี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายพบพ้อคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อสุดท้ายนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี